วันนี้แม่น้องปุ้มปุ้มจะลองทำไลฟ์สด <laughs> ลองไลฟ์สดดูว่ามันจะได้ไหม ลองลองลอง ลองดูสิ แล้วทักทายเพื่อนๆก่อนประมาณสิบห้านาที ทักทายพี่ๆเพื่อนๆก่อนนะคะ สิบห้านาที เดี๋ยวแม่น้องปุ้มปุ้มจะลองไลฟ์สดธรรมะดู ลองดูธรรมะ ว่ามันจะได้ไหม ลองเบิ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นจะทำจริงๆจังๆ ตอนนี้ลองลองทำดูก่อน ลองเฮ็ดเบิ่งก่อน <laughs> ว่าสิเฮ็ดเป็นบ่ ว่าจะทำเป็นไหม เดี๋ยวลองแป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวลองแป๊บหนึ่งเด้อ <laughs> ลองแป๊บหนึ่งลองแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแม่น้องปุ้มปุ้มก็จะไลฟ์สดธรรมะไว้แล้วก็ไปรับปุ้มปุ้ม เดี๋ยวสิไปรับปุ้มปุ้มไลฟ์สดธรรมะไว้ก่อนประมาณสิบห้านาที สิบห้านาที เดี๋ยวสิกลับมา เดี๋ยวจะกลับมา ต้องไปรับปุ้มปุ้มก่อน ไปรับปุ้มปุ้มก่อน แป๊บแป๊บ เดี๋ยวเรามามาพ้อกันตอนประมาณบ่ายสามกว่าๆเด้อทุกคน มาพ้อกันประมาณบ่ายสามกว่าๆตอนนี้มาลองไลฟ์สดดูก่อน ลองดูซิ <laughs> ลองเบิ่งก่อน ประมาณสิบกนาทีก็ได้เนาะทุกคน สิบนาทีแล้วเราจะลองเปิดเสียงธรรมะดู ว่าแม่น้องปุ้มปุ้มทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวตอนเย็นแม่น้องปุ้มปุ้มก็จะทำนะ เดี๋ยวตอนเย็นจะลองทำดู เทสระบบก่อน เทสระบบก่อน <laughs> เดี๋ยวลองเทสระบบก่อนแป๊บหนึ่ง ว่าแม่น้องปุ้มปุ้มจะทำได้ไหม แล้วเดี๋ยวตอนกลางคืน เดี๋ยวตอนกลางคืนค่อยมาไลฟ์สดธรรมะแบบจริงๆจังๆเลยตอนนี้ ตอนนี้กำลัง test ระบบก่อน test ระบบว่าโทรศัพท์ในเครื่องเดียว เราเราทั้งไลฟ์สดแล้วก็เปิดเสียงธรรมะด้วย <laughs> พี่ยาพี่ยาสวัสดีจ้าหนูลองหนูลอง test ระบบ หนูลอง test ระบบว่าโทรศัพท์เครื่องเดียวอ่ะทั้งไลฟ์สดด้วยทั้งเปิดเสียงธรรมะด้วยมันมันมันเฮ็ดได้บอตอนแรกหนูสิเฮ็ด อันนี้หนูลองไอ้นี่ ขอบคุณนะคะพี่ย่าขอบคุณเมื่อนี่คือบ่เห็นพี่ย่าไลฟ์สด วันนี้ทำไมไม่เห็นพี่ยาไลฟ์สดคะ เดี๋ยว test test ก่อนพี่ย่า test ก่อน เดี๋ยวตอนแรกสิจัดเต็ม <laughs> ไลฟ์แล้ว เอาไลฟ์ไลฟ์ตอนไหนหนูคือบ่เห็น ไม่หนูไม่เห็นเนาะพี่ย่า หนูบ่เห็นเด้อเอื้อย หนูบ่เห็นอีหลีเดพี่ยา ไลฟ์ตอนแปดโมงครึ่ง โอ้ยแปดโมงครึ่งแม่น้องปุ้มปุ้มยังอยู่โรงเรียน <laughs> ยังอยู่โรงเรียนปุ้มปุ้มอยู่พี่ยาสัมพอหนูบ่เห็น ถ้าพี่ยาไลฟ์ประมาณช่วง เว้ยไลฟ์ชนกันกับหนู เมื่อเมื่อเช้าหนูก็ไลฟ์ตอนแปดโมง <laughs> ไลฟ์น่าจะไลฟ์ชนกันพี่ยาน่าจะไลฟ์ชนกัน <laughs> หนู หนูไลฟ์ตอนแปดโมงเช้ามื้อนี้ตอนเที่ยงหนูบ่ได้ไลฟ์เพราะว่าอีหยัง อ่า หนูผ่านแล้ว หนูผ่านแล้ว หนูบ่ได้หลักเก็บหลักกิโลแล้ว หนูก็เลยแบบ จะไลฟ์ตอนไหนก็ได้ แบบว่ามีคนมาให้กำลังใจไม่มีคนไม่ให้กำลังใจก็บ่เป็นอีหยังเพราะว่าหนูไลฟ์สดแค่เปิดค่าการมองเห็นซื่อๆ ของหนูน่ะนะของช่องหนู อันนี้หนูลองมา test ระบบก่อนเด้เอื้อย <laughs> ลองมา test ระบบเบิ่งว่าหนูสิเฮ็ดเป็นบ่น้องอุ้มอิมบอกวิธีมา <laughs> ว่าจะทำได้ไหมเดี๋ยวไลฟ์ได้ประมาณสิบนาทีเดี๋ยวหนูจะเปิดไลฟ์ธรรมะแล้วนะ เดี๋ยวหนูสิเปิดธรรมะ แล้วก็หนูสิไปรับปุ้มปุ้ม <laughs> บ่ายสามมาเจอหน้ากัน <laughs> ลองเบิงลองเบิงถ้าเฮ็ดได้ตอนกลางคืนหนูก็สิเฮ็ดอีก ถ้าทำได้ก็จะทำตอนกลางคืนอีก เฮาแบบว่าเฮาจะได้เอาโทรศัพท์เฮาไว้ดันคอมเมนต์ไหมพี่ ปกติหนูเปิดหนูเปิดไลฟ์เครื่องลุงเดี่ยว แล้วก็หนูเอาเครื่องหนูอะเปิดเสียงที่นี่มันสิ มันจังไดอ่ะ มัน มันสิเสียเนาะมันสิเสียเวลาเฮาก็ยังว่า อ่าเปิด ไลฟ์สดแล้วก็เปิดเสียงธรรมะในเครื่องเดียวเลย เห็นน้องเพิ่นบอกมาหนูก็เลยลองเฮ็ดเบิงเฮ็ดเบิงว่าหนูสิเฮ็ดได้บ่ ตอนนี้ลูกหนูอยู่ ตอนนี้ลูกหนูกำลังอยู่หนูหนูลองทำดูก่อน ถ้า ถ้าทำ ถ้าทำได้ก็ไม่ต้องยุ่งยากแล้วทีนี้หนูก็ทำเองได้ แต่ถ้าทำไม่ได้ หนูก็ต้องให้ลูกหนูมาดู <laughs> เพราะหนูหนูไม่ได้เก่งทางโซเชียลไง ไม่ได้เก่ง แล้วทำยังไงงะเครื่องเดียว นี่ล่ะ <laughs> หนูลองเฮ็ดเนี่ยน้องน้องอุ้มน้องน้องอุ้มอิมเราบอกวิธีมานี่หนูกำลังทำเนี่ย <laughs> หนูกำลังทำอยู่ หนูกำลังเฮ็ดอยู่นี่ลองเบิ่งว่าหนูเฮ็ดได้บ่เดี๋ยวเหลืออีกสี่นาทีหนูสิลองขึ้นไลฟ์สดธรรมะเบิ่งก่อน <laughs> น้องเราบอกวิธีมานี่กำลังมาเฮ็ดวันแรกตอนแรกได้เนี่ยครั้งแรก ที่จะลองทำสิเปิดธรรมะไว้ จะเปิดธรรมะไว้ แล้วก็หนูก็สิไปรับปุ้มปุ้มถ้าถ้าทำได้เดี๋ยวตอนเย็น เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาไลฟ์ยาวเลยทีนี้ไลฟ์ยาวเลย <laughs> ให้หนูเฮ็ดเป็นก่อนเด้อ <laughs> ตอนนี้เฮ็ดยังบ่เป็น ครั้งแรก มือแรกลองเฮ็ดเบิงเพิ่นบอกว่าน้องน้องเพิ่นบอกว่าตอนแรกให้เฮาเอาหน้าออกกล้องก่อน ให้เราเอาหน้าออกกล้องก่อนเฮาค่อยมาไลฟ์สด ค่อยมาเอาทำมงธรรมะเขาตอนแรกเฮาเอาหน้าเฮาไลฟ์สดก่อน <laughs> รอรุ่นรอรุ่นว่าหนูสิเฮ็ดได้บ่ <laughs> หนูเปิดธรรมะไว้เดี๋ยวหนูน้องต้ามาเป็นกำลังใจให้พี่ทุกไลฟ์เลย แม่นแม่นเราบอกหนูอยู่ พี่ยา พี่ต้าเราบอกหนูอยู่ว่าไปไปเจอพี่ยาทุกวัน พี่ต้านี่สุดยอดเลยนะเราไปให้ผู้ใดเราไปอีหลีหนู <laughs> หนูบ่เห็น น่าจะไลฟ์สดชนกันเมื่อเช้า น่าจะไลฟ์สดชนกัน ในตอตอพี่หาเจอแล้วค่ะน้องทำไมหนูหาไม่เจอ พี่พี่ส่งเอ้ยหนูหนูว่าสิส่งไอ้นั่นให้เจ้าหนูลืมเลยเด้พี่ยาส่งส่งส่งไอ้นาของพี่ตามาหาให้หนูแน่หนูหาเราบ่เจอ หนูหาพี่ตาไม่เจอเลย ในตอตอน่ะ ในบ้านฟ้าหนูหนูหาเจอแล้ว แต่เรายังบ่ได้รับได้ค่ะไอ้หนูหาเจอแล้ว แต่เรายังบ่ได้รับหนูเป็นเพื่อนในบ้านฟ้า บ้านแดงหนูเจอแล้วเหลือแต่บ้านดำหนูยังบ่เจอ เราไปทุกเราเราเราน่าสิบ่ได้นอน เอา <laughs> เราน่าจะไม่ได้นอน เพราะว่าเมื่อเช้าหนูไปของน้องอุ้มอิมหนูก็ไปเจอเราอยู่บ้านน้องอุ้มอิม <laughs> เราน่าจะไม่นอนนะพี่ต้า <laughs> สายดันหนูดันอีหลีเด้อสายดัน <laughs> สายดันแล้วดันอีหลีพี่ต้า <laughs> พิมพ์ชื่อที่น้องบอกมันขึ้นหลายช่องพี่เลื่อนหาจนเจอ มันขึ้นเพลงไม่พิรมพรเอ๊ะแมนบ่หนูพิมพ์อ่ะมันขึ้นเพลงไหมพิรมพรเด้ <laughs> ในความคิดฮอดมีแต่เจ้าผู้เดียวมันขึ้นไม่พิรมพรหนูเลื่อนหาจังใดก็บ่พอเลื่อนหาจนสุดอ่ะไม่มีเลยพี่ต้าเว้นวรรคเว้นวรรคก็บ่มีบ่ขึ้น <laughs> สวัสดีค่ะคุณลีลาวดีสวัสดีนะคะแม่แม่น้องปุ้มปุ้มมาไลฟ์สดแทนลุงเดียวเด้อลุงเดียวเราบ่ว่างขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวแม่น้องปุ้มปุ้มก็จะขึ้นธรรมะไว้แล้วนะคะอันนี้ลองลองลอง test ระบบก่อนลอง test ระบบก่อน <laughs> ขอบคุณนะคะสวัสดีนะคะตอนแรกขึ้นเพลงค่ะต้องค้นใหม่หนูค้นสี่หารอบหนูค้นหาสี่หารอบเอื้อยขึ้นคือเก่าสวัสดีทุกท่านนะคะอ่าดวงตาดวงตาลุงเดียวบ่ค่อยเปิดเด้อ <laughs> ดวงตาบ่บ่ค่อยเปิด <laughs> น้องลีลาวดีสวัสดีค่ะจากพี่ยาเด้อสวัสดีพี่ยาค่ะจากคุณลีลาวดีนะคะดวงตาเราบ่ค่อยเปิดดอกหูบ่ไล่สดไล่สดประมาณเก้าชั่วโมงดวงตาเราได้หกสิบแน่ห้าสิบแน่ถือว่าดีแล้วแต่ผู้ติดตามมาแบบพุ่งเลยผู้ติดตามเราอ่ะคนมาเบิ่งแค่หกสิบผู้ติดตามในไลฟ์สดนะสองร้อยแปดสิบสามคนน่ะมือหนึ่งอ่ะร้อยแปดสิบสามก็มีมือหนึ่งอ่ะแปดสิบสามก็มี <laughs> พี่ยาสบายดีนะคะพี่พี่พี่ยาพี่ยาเราก็ไลฟ์สดสุมือสุมือมือใดเห็นก็ไปให้กำลังใจมือใดบ่เห็นก็บ่ได้ไปให้เพิ่นขอบคุณพี่ยาขอบคุณคุณลีลาวดีเด้อคุณครูลีลาวดีนี่นักเรียนมาเที่ยวค่ะ <laughs> สบายดีค่ะจากพี่ยาเด้อพี่ยาบอกว่าสบายดีขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆเด้อแอบแอบค่ะ <laughs> คุณลีลาวดีบอกว่าแอบแอบแอบขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่ๆจ๋าที่เขามาส่งกำลังใจให้ลุงเดียวหนูลองลองเทสระบบเบิ้งลองเทสระบบเบิ้งว่าสิไล่สดธรรมะเหมือนเขาน่ะว่าเฮ็ดในในเครื่องเดียวเลยน้องน้องเพิ่นแนะนำมาว่าสิเฮ็ดสิแบบว่าโบโบเสียอีกโทรศัพท์หนึ่งเอาไว้ดันคอมเมนต์เนาะหัวเราะหัวเราะ <laughs> คุณดีลาวดีกับพี่ยาหัวเราะหัวเราะ เดี๋ยวหนูลองนะ เดี๋ยวหนูลองนะ หนูลองเลยเด้อ เบล มาดูให้แม่หน่อยสิ ไปตรงไหนต่อ เดี๋ยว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 ลองลองลองก่อนลองก่อน <laughs> เดี๋ยวให้ลูกมาดูให้ก่อนแป๊บหนึ่ง หนูหนูเปิดเสียงธรรมะไว้แล้ว เปิดเสียงธรรมะไว้แล้ว แต่ว่า เฮาสิเฮ็ดจังใดต่อ มาดูสิ แม่ทำเสียงธรรมะแล้วก็ไปไปตรงไหนไปตรงสตรีนสตรีนเหรอ ขอบคุณพี่ยานะคะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ ขอบคุณคุณลีลาวดีด้วยนะคะ ก็ไปตรงสตรีนใช่ไหม ไปตรงไหนต่อ
เอาเปิดพี่ไว้ยัง
เปิดเพลงไอ้ไอ้นั่นเพลงไว้แล้ว
กดไปที่เดิมอะเดิมเดิมทุกอย่าง
ไปตรงไหน
ที่เมื่อกี้มาเลย
ตรงสตรีนแล้วมาก่อน มาคอยบอกก่อนสิ ไปตรงสตรีน
จำแบบเดิมไม่เราทำมา
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อ แล้วเฮาเฮาก็ใส่คลิปหน้าปกไว้แล้วเดบิว นี่บอนี่ <laughs> นี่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 เห็นบ่พี่ยาเห็นไหม เนี่ย มาแล้วมาแล้ว แล้วก็ไปตรงเสียงเพลงเหรอ
เลื่อนลงก็ไปเปิดเลย
ไหน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ ไหนบิว เอาแม่เปิดไว้แล้วนะพุ่นนะหายแล้ว หายแล้วเสียงเพลงที่เปิดไว้อะเอาเฮ็ดจังไดล่ะบัด <laughs> เสียงเพลงที่เปิดไว้หาย <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ยเฮ็ดเป็นบ่นี่ ถ้า ถ้าลูกชายไม่อยู่จะทำยังไงเนาะทีนี้ ลูกชายบ่อยู่ข่อยสิเฮ็ดจังไดบัดทีนี้
แล้วเปิดหน้าต่างรอไว้
เขาก็เฮ็ดไว้อยู่บ่แม่นบ่เมื่อกี้น่ะ
ไม่ใช่หน้าต่างรออย่างนี้
ก็ทำให้หน่อยสิ ทำให้ก่อน <laughs> ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณหลาย
ออกยังไง
ๆ เด้อแป๊บกำลังดาวน์โหลดกำลังดาวน์โหลด แป๊บหนึ่งค่ะกำลังลองอยู่ ได้ยัง
เนี่ยเปิดหน้าอย่างนี้ไหม
อะไรนั่นทำไมไม่ได้ ต้องใส่รูปใหม่เหรอ
ทำไมเออสรุปหน่อย
เอาบิวว่ามันไม่ขึ้นว่า screen screen ได้ล่ะ แม่จะใส่ยังไงอะ
นั่นไหน
มุม screen screen ไง มันไม่ขึ้นอ่ะ เอามันไม่ขึ้นสตรีนน่ะ
เนี่ย
พี่ยาพี่ยา ตกลงหนูเฮ็ดบ่เป็นบ่
ว่าของเขาทำเขาไม่ได้ไลฟ์สดหน้า
เขาไลฟ์สดหน้าเหมือนกัน ก็เขาบอกวิธีมาอยู่แต่เอง
เปิดคลิปเสียงไว้แล้วก็ลดเสียงไว้แล้วก็ค่อยพอเราเสร็จปุ๊บค่อยเปิด
อะไร
เปิดเสียง
เสียงไหน
เสียง
เอา
ไงก็เปิดเพลงไว้ไงพอเวลาเราไลฟ์สดจะมาเราก็ค่อยเปิดเสียง
หนูงงว่ะ <laughs> ทำไม่ได้ ลูกชายทำไม่ได้ทำไมมันไม่ขึ้น screen screen น่ะ
รู้ไหมล่ะ
เอา บอกว่าให้ทำเหมือนเขาแน่
มันเหมือนเขา ถ้าเหมือนตอนแรกกันแหละ
เออทำเหมือนตอนแรกอ่ะ
มันทำไม่ได้ก็มันเป็นอย่างเงี้ย ก็ต้องไลฟ์สดแล้วลงใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูลงก่อนนะพี่ยาหนูลงก่อนนะ เดี๋ยวหนูลงลองทำใหม่ก่อนนะ เดี๋ยวลงก่อนลงก่อน
สับไม่ได้เป็นนี่
เนี่ยเนี่ยทำเออจบไลฟ์สดก็ไม่มีตรงให้ขึ้นคำว่าจบไลฟ์สด อะไรก็ไม่มีให้ลง อะไรก็ไม่มีให้ทำ <laughs> อ่ะไม่มีลงเลย <laughs>
นำนำเตแบบไป
เอาใหม่เอาใหม่